ผู้ว่าสมุทรสาคร ล่าสุดต้องเจาะคอ แพทย์ศิริราชเผย ปอดยังอักเสบ เริ่มมีพังผืด ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์ประสิทธิ์ วัฒนาภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล แถลงการเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมว่า ทีมแพทย์ได้เจาะคอนายวีรศักดิ์ วิจิตรแสงสี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อให้ดูแลการหายใจง่ายขึ้น และช่วยลดการระคายคอ และความอึดอัดจากการใส่เครื่องช่วยหายใจทางปาก นายแพทย์ประสิทธิ์ยังกล่าวต่อไปว่า ปอดของนายวีรศักดิ์ยังอักเสบ และมีบางส่วนที่มีพังผืดเกิดขึ้น จากการที่เนื้อปอดถูกทำลาย ทำให้เนื้อปอดขยายตัวไม่ดีนัก ส่วนหลอดเลือดในปอดและสมองยังเรียบร้อยดี ไม่ผิดปกติ แต่สิ่งที่ยังน่าห่วงตอนนี้ คือการทำงานของปอด และการที่ต้องใช้ยาจำนวนเยอะ